อืมโสระยาซารโย
ค่ะ
หมอผีแห่งประเทศไทย
อันนี้ใครคะ
กุมารน้องหมอผีแห่งประเทศไทย หมอผีแห่งประเทศไทย
กลัวเขาจะอยากมองเขา
คุณยายคุณยายจะไปฝากเข้าธนาคารใช่ไหมจ๊ะ อ๋อบอกคันจังสั่นก็บอกให้หนูโอนเขาไปเลยหลอกเดียวรวดเดียวเลย
ไปถึงลูกสุเนาะ
โอ้ก็ว่าแต่ว่ากับอยากมาเนาะก็ว่าคุณยายก็ว่าอยากเจออยากอะไรเนาะหนูก็เลยบ่มา
ก็อยากเห็นแม่เลยเว้ยยังเป็น
บ่โอ้แมนแมนอยู่ตอนแรกว่าจะโอนก็บ่มาแต่ก็คือว่าคันบ่มาก็บ่ได้พาไปตัดผมเนาะ
ต้องการสิวัน
ฮะ
ยาว
ก็บ่มีอยากไอ้เพราะว่าคันของ
ไปไป
ของของคุณยายบ่ได้มีปัญหา แต่คันคุณยายซักไปมันสิมันมันสิมีระเบียบต้องซักไปลงหน่อยหนึงจ้ะ
เอาไว้ตอนเฮือนแล้วนะยายเอาไว้ตอนเฮือนแล้วขึ้นเฮือนขึ้นหยังปล่อยยายสิไปก่อน
คัน คันเจ้าซักไปเจ้าก็
เวลาเฮือนแล้วเฮือนหยังก็ค่อยไป
เออ ผมผมมันหัวยาวสู่มือเนาะ
เพราะว่าถ้าผมมันสั้น ถ้าผมมันสั้นมันจะทำบ่สวย มันต้องให้ผมมันยาวก่อน
ต้องยายยายยายซักแต่งข้างหลังแล้วก็แล้วคันยายยายปล่อยไปเลยอีกสองสามเดือนเลยแค่นั้นแหละบ่ต้องอันนั้นเออแต่ว่าคนเฒ่าปล่อยยะง่ายบ่คือเอ้ยยายมันบ่คือผมเด็กน้อยอย่าปล่อยยะง่ายเออซักบ่ให้มันอันเป็นทรงลมนะนะเออนะเดี๋ยว
เออเออไม่เอาไม่เอา
เราเอาอะไรมัดดีเอ่ย
ไปซื้อวันไหม
โสระยามันคืออะไร มันคืออะไร
เงาะ
เงาะหรือทุเรียน เงาะ อ่าไป ไปเอามาร้อยหนึ่งไป
มองมองมอง
วิ่งมาเมื่อก่อนนุ่งจัดการเอง
ยาวเลยมันเด็ด
มันคือบ่
อันนี้มันเป็นเงาะโรงเรียนไม่คือ
มันคือไหม
ถ้าไปซื้อไปซื้อที่ตลาดเลย
เงาะโรงเรียนคืออะไรคะ
อ๋อมันไม่คือใช่ไหม
ฮะ
เงาะโรงเรียนคือ
มองมีเปลือก
ไม่
อะไร
มันนะ
กันหน้าตาคือมึงหรือสีเงาะมันบ่แซ่บ
บ่
สวยใช่ไหมคะ
เออ เงาะน้อยๆเขียวๆน่ะนะ เปลือกมันจะหนาๆน่ะ
อืมกรุณาเอาแม็กไปด้วยนะจ๊ะสาวงาม ใครที่จะไปเอาสบายนางสบายนอง
พี่เกมไปไหม
เอ้ยบังจอหมดเลย บังจอหมดเลย ไม่เห็นหน้าเลย
โอ้ตะคริวกิน
คุณยายเราไม่มีที่มัดใช่ไหมจ๊ะ หรือว่าเราจะวางไว้
มีสองจอ
ตรงนี้เฉยๆมัดนี่นะ
เอา ดูอันไหน
โอ้เสือเนาะ
เออตะคริว
ตัวยาไปด้วยไหม จะเล่นก็ไป
น้ำมันจะบอก
ไปซื้ออะไร มีตังค์ไหม
คุณยายจะไปซื้อสบายนาง
เออถ้าเองนะให้ไม่ต้องไปกับคนลูกเองร้อง
โอ้เธอจะไปทำไมจะอยู่นี่แหละพวกนางจะไปซื้อ
ไม่ร้องไม่ไป
ของ
สบายนางเฉยๆกับพาแกไปตัดผม
อารมณ์ของจริง หึใครแล้วเหรอ
นางจะพาแกไปตัดผมเฉย
ใครแล้วนั่นน่ะ
อยู่บ้านเด้อแหมอยู่บ้านเด้อ
เห็นยังกับอะไรเลย
ๆอืมอ่ะ
เปรต
เรียนพร้อมหมดถูกใจหมดเลยเว้ย
อ่า
เอ
ได้
นี่
อ
เอออยู่ในหน้าจอเห็นไหมเออชัดจนนะ
ทำไปไหน
ไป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 
ทำไมดื้อจังเลย
อย่ามายุ่งกับฉัน ให้จอมันเห็นฉันคนเดียว
แล้วก็
มาแย่งซีนฉันทำไม
ตรงนั้นเราจัดการเอง
ไปขึ้นรถเร็ว ขึ้นรถไปเติมรถเร็ว
ป้าไปตลาดไหมลูกหึไปตลาดไหมสงสัยอยากไปตลาดด้วยนะ
ขึ้นรถเร็วขึ้นรถ
ไปพาไปใส่เสื้อไป
ขึ้นรถเร็วขึ้นรถขึ้นรถ
ไปนั่งเล่นตลาดไป
ไปไหม
ไปไหม ไปไหมโอ้ย
โอ้ยจะอาบน้ำ.